สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกู้ตะวันช่อง ออนซอน Channel นะครับ ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตากันไปนานพอสมควร ซึ่งมันเป็นช่วงของ ฤดูฝนนะครับทำให้ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีคอนเทนต์ที่จะลงช่อง YouTube เท่าไหร่ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆครับที่ติดตามช่อง YouTube ออนซอน Channel ของผม โดยเฉพาะ ในคลิปของ ลำบูชาพระธาตุพนมนะครับ ซึ่งไปถ่ายทำเมื่อปีที่แล้วช่วง เทศกาลออกพรรษา ก็มีผู้เข้าชมถึง 20,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆเป็นจำนวนมากก็คือรีวิวการเตรียมตัวสอบข้าราชการส่วนท้องถิ่นในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาครับ อันนี้ก็มีผู้เข้าชมเข้าติดตามประมาณ10,000 กว่าวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มทำ YouTube ที่ เป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับ <coughs> ขออภัยครับ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งในการที่ เราสามารถบันทึกเรื่องราวต่างๆลงใน YouTube ลงในวิดีโอ ซึ่งเราก็สามารถมาย้อนดู ได้ตลอดไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามครับ ก็จะ สามารถเปิดดูได้ครับ ผมก็จะมี โปรแกรมที่จะ ออกทริป ก็ช่วงประมาณ กลางๆถึงปลายๆเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะออก ส่วนมากก็จะเป็นสายแคมปิ้งบ้างสาย วัฒนธรรมประเพณีบ้าง แล้วก็มีคาเฟ่มี เน้นท่องเที่ยวครับ เข้าวัดมีคาเฟ่ก็หลายรูปแบบ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นในสาย ประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ การแคมปิ้งนะครับเป็นหลักตัวผมเองก็ แน่นอนนะครับ ก็เตรียมเดินสายก็เวลาว่าง จากการทำงานครับผม ว่างจากการทำงานแล้วก็ไม่มีอะไรค้างไม่มีอะไรติดขัด ก็อาศัยช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะเดินทาง เพื่อจะไป เรียนรู้ไปท่องโลก เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ ครับเพื่อที่เราจะได้มองโลกในมุมต่างๆได้กว้างขึ้นปลายปีนี้ก็ไม่แน่ครับก็อาจจะเดินทางไป แคมปิ้งทางภาคกลางภาคเหนือก็มีโอกาสก็อยากจะเดินทางไป ก็วันนี้ อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมรีวิวไป2รอบในเรื่องของการเตรียมสอบบรรจุ ข้าราชการท้องถิ่นนะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่าน อาจการตัดต่อก็อาจจะ ยังไม่ดีเท่าที่ควรด้วย เราขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์เนาะก็ตอนนั้นก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายคลิป ต่อไปก็จะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมได้กล้องตัวใหม่มาเป็น Lumix Panasonic Lumix G90 นะครับ ก็มีประสิทธิภาพในการทำคลิปวิดีโอนะครับ แต่ก็อาจจะมีข้อเสียหน่อยในเรื่องของเลนส์กล้อง ซึ่งก็ มุมกล้องอาจจะไม่กว้างเท่าไหร่นักก็ส่วนมากก็จะถ่ายในมุมแคบ แต่ก็ถือว่า ภาพคมชัด ระบบเสียงก็คมชัด ก็เหมาะสำหรับการทำ คลิปทำคอนเทนต์ลง YouTube ลง TikTok อะครับ ก็ ปรับปรุงให้มาก ผมรู้สึกว่าผมพูดก็มากเกินไปนะ อาจจะด้วยความที่ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ไม่มีโอกาสนั่นเห็นไหมพูดนะ ด้วยความที่ไม่มีโอกาสได้มาพูดคุยในลักษณะแบบนี้ คือการทำ YouTube ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ เพราะว่า คือเรา มันก็เหมือนคนบ้าที่มานั่ง ถ่ายคลิปตัวเองพูดคนเดียวใส่กล้อง ก็ <laughs> อีกแล้ว มันก็ ยังไงดี เราอาจจะคิดคำพูดไม่ทันนะครับ ในส่วนการเตรียมตัวสอบก็มันก็จะมีอัปเดตมี ส่วนมากก็ไม่ค่อยอัปเดตนะท้องถิ่น จะมี ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นมา ต้องผ่านเกณฑ์ 50% ก็คือสมมติภาษาอังกฤษ 20 ข้อ ก็ต้องสอบ ให้ได้ 10 ข้อขึ้นไป จึงจะถือว่า ผ่านเกณฑ์ของในส่วนของภาษาอังกฤษ ก็ มารวมกับ ภาษาไทยคณิตศาสตร์ แล้วก็กฎหมายอีก 11 หรือ 12 ฉบับผมไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะ 11 12 13 ฉบับพรบจัดตั้งของท้องถิ่น ซึ่งก็ถือว่า เยอะพอสมควรต้องเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ ในการ ที่จะ เอาชนะคู่แข่ง คือไม่ต้องชนะคู่แข่งหรอกครับ เอาชนะตัวเราเอง ขอให้สอบผ่าน ให้ได้ 60% คือการสอบก็จะเป็นภาคกและภาคขอ อย่างละ100ข้อ ถ้าเราจาก100ข้อเราผ่าน 60 ข้อในภาคก เขาก็จะตรวจ ภาคขอให้เรานะครับ ถ้าเราไม่ผ่านภาคกนี่คือตกเลยนะครับ ในส่วนของภาคก ก็จะมีข้อแม้ไปอีกว่า ภาษาอังกฤษ 20 ข้อต้องผ่านครึ่งหนึ่งก็คือ 10 ข้อ มันก็เป็นความกดดันอย่างหนึ่งสำหรับ ผู้ที่ไม่ค่อยถนัดในวิชาภาษาอังกฤษ แต่ก็ยังพอมีเวลาเตรียมตัวครับ ผมแนะนำภาษาอังกฤษ ถ้าเราจะไปเริ่มตั้งแต่ คือเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย ไปเริ่มตั้งแต่อ่านแกมมาอ่านอะไรเนี่ย มันอาจจะ ไม่ทันเวลาไม่ทันท่วงทีในการที่เราจะไปสอบ ก็อาศัยเทคนิคครับผมก็เปิด YouTube ตอนนี้ทุกอย่างมีใน YouTube มีติวเตอร์มีเทคนิคการทำข้อสอบมีอะไรหลายๆอย่างตอนนี้ลงใน YouTube เราก็ดู YouTube แล้วเราก็ไปโหลดเอาข้อสอบ หรือไม่เราก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตก็มีหมดครับ Lazada ก็มีแล้วแนวข้อสอบต่างๆก็มาลองทำแบบทดสอบ เหลือเวลาอีก1เดือน เราทำข้อสอบสมมุติเราไม่พร้อมภาษาอังกฤษเราก็ทำภาษาอังกฤษอยู่นั่นแหละทุกวัน เอามาเลยวันละ20ข้อ พรุ่งนี้20 20 20ดูซิว่า เราทำทุกๆวันเนี่ย มันจะ ได้ถึงครึ่งหนึ่งไหม ถ้าเรายังทำได้ไม่เกินครึ่ง เราก็ต้องหาเทคนิคอย่างอื่นมากระตุ้นให้ตัวเราเองที่จะสามารถ พิชิตภาษาอังกฤษไปได้นะครับส่วนวิชาอื่นๆก็ อย่างกฎหมายโหท้องถิ่นเรากฎหมายเยอะมากนะครับ ใครที่สอบท้องถิ่นผ่านได้นี่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องไปเทียบกับกพ.ไม่จำเป็นต้องไปเทียบกับการสอบของ ศาลอัยการสอบปลัดสอบอะไร คือ ผมมองว่าทุกสนามสอบ การที่เราสามารถสอบผ่านบรรจุมาได้ ด้วยวิชาที่กฎหมาย 20-30 ฉบับ ผ่านการทำข้อสอบคณิตภาษาไทยอังกฤษ ผมถือว่าเราก็เป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าสนามนั้นสอบง่ายสนามนี้สอบยากไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ความตั้งใจของเรา บางคน ก็ สอบกพ.ผ่านมาสอบท้องถิ่นตกก็มีเหมือนกันครับ อยู่ที่ว่าความพร้อมการเตรียมความพร้อมเราดีแค่ไหนนะครับ ส่วนในรายละเอียดเนื้อหา รายวิชาที่ใช้สอบ ก็ ลองศึกษาดูอาจจะเป็นคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้หรืออาจจะลองศึกษาจากติวเตอร์ท่านอื่นๆดูนะครับเพราะว่าผมก็ห่างหายจากการเตรียมตัวสอบมานาน อาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนไม่ 100% แต่ก็ พอจะแนะนำเทคนิค วิธีการเตรียมตัวได้ แต่อาจจะ ในเนื้อหาอาจจะไม่สู้คนที่เขา จบใหม่ไฟแรง ที่มีความพร้อมในการ เตรียมตัวมานานครับผมก็แนะนำเล็กๆน้อยๆครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาทักทายครั้งแรก ในรอบหลายเดือนนะหลายเดือนก็ว่าได้ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ มีกล้องก็จริง แต่ยังขาดไม้กันสั่น ซึ่งผมดูราคาแล้ว เริ่มต้นก็หลักหมื่น ก็ตอนนี้ก็ถือกล้องเปล่าๆไปก่อน ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยเรามีงบมีอะไรเราค่อยเพิ่มในส่วนของแสงไฟนะครับนี่ครับ ใช้แสงไฟจากโทรศัพท์นะครับทำไมหน้าถึงขาวทำไมหน้าถึง สว่างครับนี่ครับ ใช้แฟลชจากโทรศัพท์มือถือครับ ใช้ทำให้เห็นไหมมันมี ฟิลเตอร์ ทำให้สว่างขึ้น ครับผม จริงๆก็อยากได้กล้อง GoPro ด้วยนะครับ เอาไว้ถ่าย แบบลุยๆ แล้วก็ได้เลนส์ที่มุมกว้าง แต่ด้วยความที่มีงบจำกัดก็ นี่แหละครับ ผมว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้ มีกล้อง นอกจากเราจะมาทำคอนเทนต์ทำอะไรลง YouTube หาความสุขให้ตัวเราเอง เราก็ยังสามารถใช้ในกิจกรรมในการทำงานของเราได้ด้วย โดยเฉพาะงานที่ผมทำเนี่ยงานกองการศึกษา ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนันทนาการกิจกรรม ประเพณีวัฒนธรรมศาสนากีฬา งานการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือแม้แต่อนาคตที่ผมอาจจะต้องไปอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องรับผิดชอบดูแลสถานศึกษาดูแลโรงเรียน มันก็ต้องมีกล้องที่ต้องใช้เก็บบันทึกกิจกรรมผลงาน ผมว่า เมื่อเราลงทุนอะไรไปแล้ว เราไม่ต้องไปเสียดายครับ ก็ถือว่าคุ้มแน่นอน ก็ ผมไม่รู้เป็นอะไร ผมพูดคำว่าก็ประมาณ100 ครั้งแล้ว ต่อไปต้องปรับปรุง วิธีการพูดใหม่ ครับ ก็นะเห็นไหม มาอีกแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาทักทายกันนะครับ ซึ่งผมก็จะมีคอนเทนต์อยู่ตลอดนะครับ ตามจังหวะตามโอกาส บางทีไปเจอ งานอะไร เขาจัดงานอะไรก็เก็บบรรยากาศเก็บเป็นวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ยอดผู้ติดตามตอนนี้อาจจะเงียบหายไปนะครับ จากเดิมที่ลงคลิปช่วงประมาณ 7-8 เดือนที่แล้ว ก็มียอดผู้เข้าชม สูงสุด 20,000 แล้วก็ อย่างน้อยก็ประมาณหลักพันนะครับ แต่ก่อน ตอนนี้ก็มีผู้เข้าชมประมาณ 20-40 ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ท้อ ก็จะลงคลิป ลงเรื่อยๆ แต่ก็จะเป็นคลิปเป็นวิดีโอ เป็นคอนเทนต์ที่ มีคุณภาพ ตัดต่ออาจจะยังไม่เก่ง แต่ว่า ก็สามารถ ยังไงล่ะ สามารถทำให้ ทำให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศได้เหมือนกับไปสัมผัส เหมือนที่ผมได้ไป ได้เห็นมุมมองต่างๆ ตอนนี้มีคนทำ YouTube เป็น หลายพันหลายหมื่นคนครับ การที่จะมีรายได้หวังรวยจาก YouTube ผมก็คงไม่หวังครับ ผมก็คิดว่ามันทำแล้วมันมีความสุข ผมชอบดูเวลาที่ ช่องต่างๆที่เขาไปท่องเที่ยวไปรีวิวไปโน่นนั่นนี่ เราดูเรามีความสุขว่ะ เราก็เลย อยากทำบ้าง อย่างน้อยๆเราก็ได้ เก็บบรรยากาศเรื่องราวสถานที่ช่วงเวลาต่างๆ ไว้ ให้เราหรือครอบครัวหรือเพื่อนรอบข้างเราได้ดู มันก็มีความสุข ซึ่งสถานที่ที่เราเคยไป บางครั้ง ปีต่อมาเรากลับไปอีกที มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ บางทีอาจจะบอกว่าเราไป สมมุติเราไปเที่ยว เที่ยวที่ไหนดี สมมุติเราไปเที่ยวภูฝอยลม ปีนี้ ปีที่แล้ว แล้วปีนี้เราไปอีก บรรยากาศต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนไป อาจจะมีการ พัฒนาโน่นนั่นนี่ขึ้นมา บรรยากาศเปลี่ยนแปลง มันก็ ไม่ใช่ว่า เราเคยไปที่เดิมๆแล้วมันจะเหมือนเดิมตลอดไป ไม่ใช่ครับ ก็ทำให้เราได้เห็น ความเปลี่ยนแปลงในสถานที่ต่างๆ มีสิ่งแปลกใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา เพิ่มเข้ามาครับผมขอไป ก็ มีอะไรจะอีกหรือเปล่า อ๋อ ก่อนหน้านี้ผมอยู่ จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วก่อนที่ผมจะโอนย้ายกลับมา ทำงานที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผม ฝึกเล่นดนตรีพื้นบ้านอีสาน เล่นโปงลางเล่นพิณนะครับ โปงลางนี่ก็ยืมมาจากญาติที่จังหวัดนครพนม ส่วนพิณ ก็สั่งซื้อมาจาก ตอนแรกซื้อพิณราคาถูกๆตาม ร้านโอท็อป500 กว่าบาท พอเริ่มเล่นเป็นก็ สั่งพิณไฟฟ้าซื้อ อุปกรณ์ซื้อต่างๆมา ก็หัดเล่นก็ เล่นได้หลายลายนะครับ แต่ก็ไม่ชำนาญไม่อะไร เล่นก็ เกิดความเพลิดเพลินเกิดความสุข เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าอ้าวช่วงนี้หายไปไหน ไม่เห็น ลงคลิปตีโปงลาง ไม่เห็นลงคลิปดีดพิณ คือก็ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างครับ คือตอนที่ผมอยู่ฉะเชิงเทรา หอพัก มันค่อนข้างที่จะเก็บเสียงแล้วก็ มันสะดวกมากกว่าตอนที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันหอพักจะเป็นแบบ เป็นคล้ายๆหอพักแบบนักเรียนนักศึกษาเลย ซึ่งมันก็จะทำให้ เป็นการส่งเสียงรบกวนเพื่อนร่วมห้อง ผมก็เลยตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ผมก็ จะไม่จับโปงลางไม่จับพิณเลย ซึ่งก็อาจจะทำให้ลืมไปบ้างแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร อะไรที่ลืมไปเราก็สามารถฝึกฝนใหม่ได้ตามจังหวะและโอกาส ที่เรา สามารถกลับไปรื้อฟื้นใหม่ได้ก็ไม่เสียดาย ก็ จังหวะดีๆก็อาจจะกลับไปเล่นใหม่ ลงคลิปใหม่ ฝึกลายใหม่ๆ ก็ มันก็เยอะจริงๆ ผมว่า มันก็เยอะเกินไป บางทีเราก็พูดลิ้นพันกัน ด้วยความตื่นเต้นด้วยแหละ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ถือเป็นการทักทายกันนะครับ มีโอกาสก็จะพาไป ชมคอนเทนต์ ชม พาท่องเที่ยว พาทำบุญ หรืออาจจะมีรีวิวเกี่ยวกับการทำงาน ของตัวเองบ้าง แต่ว่าเรื่องงานผมไม่ค่อยอยากจะรีวิวเท่าไหร่ เพราะมันเป็น ในเวลาราชการเราก็จะไม่เอาส่วนนี้ มา ก้าวก่ายกัน อะไรที่เป็นส่วนตัวเราก็ส่วนตัว อะไรที่เป็นเรื่องงานเราก็เต็มที่กับงาน นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง ออนซอน Channel ของผมด้วยนะครับ อาจจะมี หลายๆอย่างรวมกันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ มีทำอาหารบ้าง มี พาไปดูฟ้อนรำบ้าง มันออนซอน Channel ยังไง ก็ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าก็ตามนั้นแหละครับ อย่างน้อยๆก็เป็นคลิป เป็นวิดีโอ เป็นคอนเทนต์ที่มีสาระดีๆ ก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม รับฟัง วันนี้ ผมพยายามหาเสื้อให้มันดูแบบดูดีเวลาเข้า ถ่ายคลิป ผมก็เลยไปได้เสื้อลายเป็นเสื้อคลุมเหมือนพวกยากุซ่าของญี่ปุ่น มาสวมใส่ มันก็ไม่เข้ากับผมอยู่ดีเพราะผมอ้วน <laughs> อันนี้พูดตามตรงเลยนะครับ ก็ ถ้าผอมนี่ก็โอเคได้อยู่ แต่ อย่าลืมนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว คนอ้วนขาดแคลนนะครับ ผู้ชายอ้วนผู้ชายอบอุ่น ก็ขอฝากไว้เท่านี้และเจอกันในคลิปในทริปถัดไป ซึ่งไม่นานครับ กลับมาพบกันแน่นอน วันนี้กู้ตะวันออนซอน Channel ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ